อาหารสุขภาพครับมื้อนี้มาอุดรตรง วีซีแหนมเนือง แหนมเนืองครับ อันนี้ชุดกลางเด้ ชุดกลางนี่แปดชิ้นชุดใหญ่สิบสองชิ้นชุดอลังการสามสิบสองชิ้น ชุดกินเบิดบ้านเบิดเมืองประมาณแปดสิบชิ้นครับ แล้วก็จะอีกสั่งหนึ่งกุ้งพันอ้อย นะครับกุ้งพันอ้อย เนี่ยแหนมไส้กรอกอีสาน นี่ปอเปียะ นี่กระเทยนะฮะ นี่ลุงจอน ลุงจอนโมเมนเมนูกินนะครับลุงจอนเอาไว้ยังครับเนี่ย ลุงจอนชาวไร่ เอาไว้กิน อืม เติ้ลแซ่บครับพี่น้องครับ กระเทียมลุงจอนกับบัวายผมในกระเทียม อ๋อลืม อ๋อลืม <laughs> ต้องทำยังไงสิ เป็นคนน้อยบ่ได้งานบด